ขอบคุณครับคุณธีรเดชและคุณรวิสานะครับตอนนี้ภารกิจ9คนละ9ของตูนบอดี้สแลมนะครับมาอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายระหว่างกรีนซีวิวรีสอร์ทนะครับมาถึงโรงพยาบาลบางสะพานระยะทางประมาณ11กิโลเมตรแต่ว่าผู้ที่มีความเป็นห่วงอาการบาดเจ็บของพี่ตูนบอดี้สแลมนะครับก็หมดห่วงครับเพราะว่ามีทีมแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดพร้อมมั่นใจว่าจะสามารถจบภารกิจได้ในเวลา 16 นาฬิกาครับ การวิ่งในจุดที่ 1-3 นะครับซึ่งถือว่าเป็นวันสุดท้ายเริ่มภารกิจตั้งแต่ตี 5:45 ครับจนถึงเวลา 10 โมงครึ่งระยะทางประมาณ 28 กิโลเมตรนะครับก็เต็มไปด้วยความคึกคักเพราะว่าเป็นเส้นทางที่ตูนบอดี้สแลมวิ่งริม แม้อากาศจะร้อนแต่ทั้งคนวิ่งตามคนรอเชียร์คนรอรับบริจาคนะครับให้กับโรงพยาบาลบางสะพานก็ไม่หวั่นไหวครับแต่ในช่วงระหว่างการหยุดพักทุก 10 กิโลเมตรตูนบอดี้สแลมจะพักในรถบัสนะครับเพื่อฟื้นฟูร่างกายโดยมีทีมแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดโดยการเติมน้ำเติมเกลือแร่และเจลเพิ่มพลังงานซึ่งก็ได้วางแผนเอาไว้ตามสภาพอากาศนะครับส่วนอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายก็ไม่น่าเป็นห่วงครับมั่นใจว่าตูนบอดี้สแลมจะจบภารกิจได้ในเวลา 16 นาฬิกาอย่างแน่นอนครับ
เช้านี้จริงๆเท่าที่ตรวจอาการเช้านี้ก่อนวิ่งเซตหนึ่งถือว่าใช้ได้ถือว่าดีมากเลยอาการบวมเนี่ยยุบลง แล้วก็กดเจ็บน้อยลงตรงบริเวณเอ็นร้อยหวายนะ ก็ตอนนี้เราก็ประคับประคองทุกเซตค่ะ ก่อนหลังก็ประคบเย็นยืดเส้นอุ่นกล้ามเนื้อให้ดีพออย่างเงี้ยไม่ให้กระชากเกินไป แล้วก็จังหวะที่เขาวิ่ง แล้วก็เราจะช่วยกันไม่ให้ชาวบ้านมาชน มาเหยียบหรือมากระแทกตรงบริเวณที่มันเจ็บอยู่แล้ว
ส่วนระยะทางสุดท้ายคือ 11 กิโลเมตรนะครับจะเริ่มวิ่งในเวลา 15 นาฬิกาที่จะปิดถนนและให้ประชาชนวิ่งตามครับทางคุณหมอก็ขอแนะนำให้ผู้ที่วิ่งตามนะครับแต่งกายให้เหมาะสมกับการวิ่งครับโดยเฉพาะรองเท้าและก็เตรียมน้ำให้พร้อมนะครับอาจจะถือไว้กับตัวก็ได้แต่หากไม่ไหวก็อย่าฝืนนะครับเพราะอากาศในช่วงบ่ายอาจจะทะลุไปถึง 31 หรือว่า 32 องศาส่วนยอดเงินบริจาคนะครับก็ทะลุ 50 ล้านไปแล้วแต่เป้าหมายตอนนี้ครับที่ทีมวางเอาไว้ใหม่ก็คือ 55 ล้านบาทนะครับย้อนกลับไปดูเส้นทางการวิ่ง 9 คนละ 9 ในครั้งนี้กันนะครับตูนบอดี้สแลมออกวิ่งตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมเวลา 4:30 หน้าโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับกรุงเทพมหานครวิ่งเรื่อยมาครับตามถนนเพชรเกษมซึ่งเมื่อคืนก็ถึงอำเภอทับสแกนะครับก่อนที่วันนี้จะเป็นการวิ่งทางถนนรองที่บ้านกูดนะครับเพื่อวิ่งเข้าโรงพยาบาลบางสะพานรวมระยะทางตอนนี้พี่ตูนนะครับวิ่งไปแล้ว 390 กิโลเมตรนะครับสร้างเงินบริจาคกว่า 50 ล้านบาทหากคำนวณง่ายๆครับทุก 100 กิโลเมตรเงินบริจาคก็จะประมาณ 12 ล้าน5แสนบาทนะครับหรือถ้าคิดง่ายๆ 1 กิโลเมตรนะครับก็คือเงิน 125,000 บาทก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีเป็นอย่างมากครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็อยู่บริเวณหน้าโรงพยาบาลบางสะพานนะครับก็ได้มีการจัดสถานที่รอรับตูนบอดี้สแลมในขณะที่หลายคนนะครับก็เตรียมมาหยอดเงินรับบริจาคซึ่งคาดว่า 55 ล้านเนี่ยถึงแน่นอนอาจจะทะลุถึง 60 ล้านด้วยนะครับคุณเทเดชคุณรวิสาครับ
ค่ะขอบคุณคุณวิริยะค่ะ